พี่น้องว่าอีหยังนั่น พี่น้องว่าอีหยังนั่น เต็มๆ กับวายทีช่องอีสานบ้านข่อยเองเด้อครับเด้อ เต็มๆ กับวายทีช่องอีสานบ้านข่อยเอง เห็นแต่หัวอยู่เทิงกอไผ่พี่น้อง อยู่เทิงกอไผ่พี่น้องว่าอีหยังนี่ พุ้นน่ะหัว พุ้นน่ะโต ครับ ก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนี่เด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวมีบ่กล้า บ่าวมีบ่กล้าเอา บ่าวมีย้าน ย้านคันพ้องูอันนี้พี่น้อง คันมันนอนอยู่เทิงกอไผ่ บ่าวมีเลยย้านโลด จักสิเฮ็ดอีหยังจั่งใดกับมัน ก็สิได้ปล่อยไปท่อนตั๋วพี่น้อง ปล่อย ปล่อยพี่น้องผม เอา ให้เบิ่งเป็นเทื่อสุดท้าย คนชี้ เอ้ย บ่แม่น ให้เบิ่งเป็นเทื่อสุดท้าย นอนเทิงกอไผ่โตดโปดอยู่พี่น้องผม ท้องเหลืองอุ้ยหุย จักแม่นงูอีหยังเนาะ อุ้ย ตาย้าน พี่น้อง ตาย้าน ห้อม ห้อมเลื่อย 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 โอ้ย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ โอ้ยเนาะ ต้องเป็นเจ้าโชคร้าย